วันนี้นะครับผมมาที่ร้านช่างพยุงนะครับผม
ห้าสิบเอ็ดจุด
อยู่ที่เขาเรียกว่าบ้านแพะนะครับ อันนี้ให้ดูอุปกรณ์ในร้านมีเต็มเลยนะ ก็ ทำ เป็นช่างที่ทำหลังคานะครับ มุ้งลวดแล้วก็เหล็กดัดนะแล้วก็กระจกประตูอันนี้ผมเอา มุ้งลวดที่พี่ชายให้มามาลดขนาดลงนิดนึง สวัสดีครับช่างพยุงสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ช่างพยุงอ่าเป็นช่างมากี่ปีแล้วครับ
เป็นช่างมา เกือบจะสี่สิบปีครับ
เกือบจะสี่สิบปีแล้วแถวนี้เขารู้จักกันดีเลยเป็นลูกค้าทั้งนั้นเลย
ครับครับครับ
แล้วไปไกลๆนี่รับงานที่ไหนบ้างไปไกลสุดที่ไหนบ้างครับ
ไปไกลสุดที่สารภีครับ
แค่นี้นะ
ครับครับสาร
ก็คืออยู่ในเมืองเชียงใหม่พอได้อยู่
เออในเมืองเชียงใหม่ไปหลายที่ครับ
ครับแต่ต่างจังหวัดไม่ไป
ต่างจังหวัดไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปนะแต่ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดมาจ้างทำได้ที่นี่
อ่าได้ได้ครับ
อ๋อ
ห้าสิบเอ็ดจุดแปด จุดจุดแปดห้าสิบ เจ็ดจุดแปด
ขอเบอร์โทรติดต่อช่างพยุงหน่อยครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เก้าหกหนึ่ง
ครับ
ห้าสามศูนย์สี่ครับ
ครับผมทำงานทุกวันไหนครับผม
อ่า
มีวันหยุดไหม
อ่า ส่วนมากผมก็ เอาจังหวะงานว่าหยุดหยุดบ่ค่อยได้ครับ
โดยมากจะทำทุกวัน
อ่าส่วนมากจะทำทุกวันแต่
แล้วถ้าจะมาที่บ้านเนี่ยมากี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ๋อต้องต้องต้องติดต่อเบอร์โทรมาก่อนครับ
โทรมาก่อน
ครับครับบางครั้งบางครั้งก็อยู่นอกบ้าน
ครับผม ตรงตรงนี้นี่อยู่ตำบลอำเภออะไร
ตรงนี้อยู่ตรงที่ตรงตรงเดี๋ยวนี้บ้านแพะหมู่ห้า
บ้านแพะ ครับ
ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตง
โอเคจังหวัดเชียงใหม่
อ่าจังหวัดเชียงใหม่
ครับแล้วทำงานได้ทุกอย่าง
อ่าครับ
บานเลื่อน
บานกระกระจกบานเลื่อนประตูเอ่อกระจกบานสวิงบานกระทุ้ง
ประตู อ๋อ
งานเหล็ก
ครับ
ดัดครับ
หลังคา
หลังคาทำครับ
เขาเรียกว่าหลังคาอะไรนะ
หลังคาเมทัลซิตหรือว่าหลังคาเหล็กเอ่อกันศาสตร์
หลังคาเมทัลชีท กันศาสตร์ก็ได้
ครับ
ติดต่อได้เลย
ล้างน้ำฝน
อ่ะฝากมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมเชิญครับผมช่องริโชคครับ
เอ่อมี <laughs> มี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 งานหรือว่าอ่าโทรมาสืบถามราคาได้ครับ
ครับผม
ทำก็ได้ไม่ทำก็ถ้าไม่พร้อมก็ทำถามไปก่อนก็ได้ครับ
อื
แล้วแต่คุณภาพราคาตามคุณภาพครับ
ม ครับแต่เวลางานเยอะๆมีลูกน้องไปด้วยเนาะ
เออมีครับ
ครับ
มีครับ
ครับผมไม่ต้องห่วง
แต่ แต่แต่แต่ว่าอ่าบางครั้งมันมาพร้อมเดียวกัน ก็ลูกค้า
ต้องรอหน่อย
<laughs> ต้องรอหน่อย
ใครติดต่อช่วงว่างก็ไปได้เลย
ครับครับครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณคุณพี่พยุงมากครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี้เป็นมุ้งไฟเบอร์นะครับ ก็ เป็นเขาเรียกว่าไฟเบอร์
อ่าไฟไฟไฟเบอร์
ส่วน อันนี้คือมุ้งเหล็ก
อันนี้อันนี้มุ้งอลูครับ
มุ้งอลูมิเนียม เส้นอลูมิเนียม
ครับมุ้งอลูมิเนียมครับ
ส่วนอันนี้ อันนี้อันเก่า อันนี้ก็คือมุ้งอลูมิเนียม แต่
อ่าอ่าอ่ามัน
ชุบอะไร
จะจะชุบชุบสีเดียวครับเนาะ
ชุบสี
ชุบสีชุบสีชุบสีเป็นสีดำครับนะแต่แต่แต่เนื้อเนื้อลึกๆบอกว่าเปิ่นจะมีส่วนผสมตัวใดเข้าไป
ชุบสีเป็นสีดำ ซึ่งก็จะเป็น สีอันนี้นั่นเอง
ห้าสิบ
สีดำๆอันนี้
สิบแปด
ช่างบอกว่า มันจะแข็งแรงทนทานกว่า นะครับ ถ้าขนาดที่หน้าต่างเมื่อกี้นี้ก็อย่างนี้ก็ตก หนึ่งร้อยสิบบาท เมื่อทำเสร็จ ส่วนถ้าแบบนี้แบบเดิม ก็คือถ้าเปลี่ยนเป็นอันใหม่แบบนี้ อันนี้อันนี้ตัวเก่าที่เขามาให้ดู ก็จะอยู่ที่อันนี้ แปดสิบ ถ้าไฟเบอร์ก็จะอยู่ที่ร้อยหนึ่ง นะ แต่ช่างก็บอกว่า สีออกดำๆเนี่ย ลูกค้าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับ
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่ลูกค้า
ครับครับ ครับ แล้วแต่ลูกค้า แต่ช่างบอกว่าอันนี้มันยัง มันไม่นิ่ง มันเหมือนยุบยับ มันเหมือนเอียงได้ แล้วก็ มันไม่แข็งตัว
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นอันนั้น อลูมิเนียมชุบ มันจะแข็ง แต่อันนี้ก็ ไม่แข็ง เออ ก็แล้วแต่ชอบ อันไหนดีที่สุดก็แล้วแต่
ห้าสิบหก
ผมเอามาตัดให้ลดลง
ห้าสิบหก
อ่ะ ไหนๆก็ เอามาถอดออก นี่นะ คือก็ต้องเจาะเอา ไอเนี่ย น็อตแบบเนี้ย เขาไม่รู้เรียกว่าอะไร ผมลืมไปแล้ว ออก แล้วก็ข้างในจะมี เหล็กอย่างนี้อยู่ข้างใน เพื่อจะเสียบไปในรูที่ เอาออกมาตรงนี้ แล้วก็ทำการวัด ช่างเขาจะลด ด้านละสามมิลเพื่อไม่ให้มันแน่นนะครับ ไม่ให้มันแน่นเกิน แล้วก็ ทำการตัดนะ ไอตัวลูกกิ้งนั่นก็จะเป็นตัวไว้ กิ้งอลูมิเนียมที่เป็นร่องๆตรงนี้ ดันให้มัน พับรอยอะไรต่ออะไรนะครับ ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ ให้ดูคร่าวๆ ก็ต้องมีไม้ฉากไว้ทำ ก็อันนี้เป็นฝีมือช่างช่างพยุงนะครับ คนบ้านแพะ ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ใครสนใจก็ ติดต่อ ปรึกษา จ้างงานได้นะครับ ก็ ประสบการณ์ ห้าสิบ ปีชาวบ้านแถวตำบลบ้านเป้าผมไปถามมาบอกว่าแถวนี้จ้าง ช่างพยุงทั้งนั้น ใช้แบบ เหล็กอลูมิเนียมเส้นเหล็กอลูมิเนียมชุบสีแบบแข็งแรง ก็ดูสวยดี
ชุดนี้ผมผมไปใส่ให้บ้าน ฮ่องกง
ครับ
บ้าน เขาเป็นเป็นต่างชาติอะ บ้านฝรั่งอะ
อือฮึ ครับผม
ทีนี้ใส่แล้วปักปักมันไม่ถึงผมเลยเก็บไว้
อื
เลยเอามุ้งไฟเบอร์ไปใส่แทน
ม อ๋อ
<laughs> วันนี้มาแสดงว่ามี <laughs> ดวงดี
เฮ้อ
ที่ได้
ดีครับ เหลือพอดีเขาไม่เอาใช่ไหม
ครับอันมันมันเขาก็เอาอยู่แต่แต่แต่ปักปักที่ผมเอามานะ
อ๋อ
มันมันมันต่ำกว่ามันใส่ไม่ได้
ครับครับขนาดไม่ได้
ครับเหมือนเหมือนแบบเนี้ยมันขาดได้ขนาดเนี้ยครับเนาะ
อ่าอ่า
เลยเลยขอขอเอามุ้งไฟเบอร์ใส่ให้เขา
ครับผม
แต่แต่
แถวนี้บ้านฝรั่งเยอะไหมเมียฝรั่งเยอะไหม
บ้านฝรั่งก็
หลายหลังอยู่
ครับหลายครับแม่โจ้มีเยอะ
อ๋อครับครับ
แม่โจ้บ้านโจบ้านไอโจที่บ้านที่ไหนวะ
อ่าอ่าครับผม
เคยไปเที่ยวแล้วครับเนาะ
ก็เคยไปโจรจันได
ครับแต่ก่อนผมไปทำงานให้โจอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขา
ครับ อ๋อครับ
แต่ก่อนมันคือโครงเหล็กสูงหลังสูงๆแล้วผมทำน่ะ
อ๋อครับผม
แต่ก่อนนะ แต่ก่อนก็มาได้อยู่บ้านนะ
อ่ะคุณพี่พยุงบอกเบอร์โทรอีกทีหนึ่งดังๆ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกหนึ่งห้าสามศูนย์สี่ครับ
ครับติดต่อได้เลย
ติดต่อได้
ช่างทำมุ้งลวดทำเหล็กดัดทำประตูเลื่อน หน้าต่างกระจกหลังคาโอ้เป็นหลายช่างโทรถามได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับอันนี้เป็นบ้านของช่างพยุงนะครับ ก็มีทั้งทำให้ใหม่อันนี้นี่นี่ดูดูงานดูงาน เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นงานที่กำลังทำอยู่ แล้วก็มาซ่อมก็ได้มาเอาอันเก่ามาทำใหม่ก็ได้นะครับ มา ตัดต่อก็ได้ได้หมดนะครับผมประสบการณ์ห้าสิบปี เก่งเก่งมากเก่งมาก
มีทำ
นี่นะพอทำเสร็จเป็นสีนี้นะสวยดีนะ
ประตูมี
สวย อันนี้อันนี้คือก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่อันนี้คือคือจะเห็นซะเบื่อแล้วเนาะ พอพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะดูแล้วสบายใจอ่ะมันจะเย็นเย็นใจนะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในม้วนอาจจะแลดูดำๆแต่พอออกมาอย่างนี้ปุ๊บสวยงาม เห็นดูนะ
เออดูสว่างจะตาย
นะ เห็นไหม
เมื่อกี้ถ้าไว้ตรงเนี้ยมันดูมืดๆเห็นไหม
มันมันมันตัดไปอีกแบบหนึ่งเนาะครับ
เออ เนี่ยเห็นไหมสวยงาม
มันในนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นไหม คืออาจจะดูเข้มนิดหนึ่ง
ดูไม่เหมือนดำเลยถ้าดูอย่างเงี้ยดำ
นะครับ
ดีสี่สอง
เหล็กชุบ มันจะแข็งด้วย ช่างบอกมาแล้วก็จริงมันจะแข็งแข็งมันจะไม่ย้วยย้วยอย่างนี้มันจะแข็งขึ้น เหมือนมันชุบสี อันนี้เป็นเหล็กดัดที่บ้านพี่ชายหรือทำห้องใหม่แล้วเขาไม่ได้ใช้ละเขามาให้ผมสามอัน
ตัวนี้ห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ห้า
ข้างบน
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดผมว่า
อ่า ข้างล่างห้าสิบแปด
ผมผมจะให้ห่างไปสองมิลนะ
หมายถึงให้ลดลงใช่ไหม
อ่าลดลดลดลงครับ
โอเคโอเค
ข้างล่างห้าสิบแปดนะ
ก็เหลือห้าสิบเจ็ดจุดแปดใช่ไหม
อ่าห้าห้าสิบเจ็ดห้าห้าสิบเจ็ดจุดเก้าก็ได้ถ้าถ้ามันเป๊ะตัวนั้นนะถ้ามันเป๊ะตรงนั้นนะก็ได้ละถ้าขาดไปมิลก็คือเข้าได้แล้ว
เหรอครับโอเค
ครับหรือว่าจะเอามากกว่านั้นเถอะเขียนให้
ไม่ไม่เอามากเอาเอาลดดีกว่า
ครับเนาะ
ครับผม ก็หลังจากตัดเหล็กไปแล้ว เขาก็เอา เหมือนแผ่นเหล็กมายาวๆมาหนีบไว้แล้วก็จับกับ เหล็กเพื่อจะเชื่อม เนี่ยต้องมีเหล็กมาแล้วก็มีตัวหนีบแล้วก็จะวางติดกัน เพื่อให้มัน อยู่นิ่งๆแล้วเดี๋ยวจะเชื่อมแล้วก็ เครื่องเชื่อมก็ต้องมีจับสายดิน ผมเคยเรียนช่างเชื่อมสี่ปีครับผม ตอนเด็กๆมัธยมต้นมัธยมปลาย เดี๋ยวดูนะ ก็ช่างเขาก็จะมีเทคนิคเฉพาะนะ อย่างเงี้ย ตัวโค้งๆเนี่ยเห็นไหม จับไม่ให้เหล็กมันล้ม เข้าท่าเข้าใจคิด เขาเรียกว่า spark ใช่ไหมเรียกว่า spark ใช่ไหม
ครับ
เรียนลืมหมดแล้ว <laughs> เรียนตอน
อ่า ตู้เชื่อมตู้เชื่อมเล็กนี่มันมันลำบากหน่อย
อ๋อครับผม
เวลามันติดมันไม่เหมือนตู้แผ่นใหญ่
อืม
เพราะว่าหัวหัวเชื่อมตรงนี้มันแตก
ครับ
มันแตกถ้ามัน
อ๋อ มันมี มันมีข้อสีข้อดีข้อด้อย
ครับครับ
สะดวกในการขนย้าย
ครับครับผมย้าย
อืม
แล้วก็เวลาเวลาเชื่อมเนี่ยจะหนักหมุนหมุนก็เชื่อมใหญ่ก็เชื่อมแป๊บไปเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเชื่อมเร็ว
อืม
ความละเอียดจะเยอะกว่านั้นอีก
ครับผม
แป๊บก็จะไป
เครื่องใหญ่จะดีกว่า
เพราะเชื่อมถ้าสมองสำหรับมือใหม่เชื่อมใหญ่จะดีกว่า
ครับ โอ้ ผมก็เพิ่งรู้นะ เพราะว่าตอนเรียนเรียนเครื่องใหญ่
<laughs>
อ๋อ มันมีความแตกต่างกันเนาะ
ครับ
แล้วพวกช่างก็จะรู้เองเมื่อทำงานใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าใหม่ๆนี่มันลวดเชื่อมก็แตกเหมือนกันแต่มันจะติดไม่ติดนั่นแหละ
อืม
โอ้
จะเบื่อตอนมันค้างติดกับเหล็กเนี่ยแหละ
อืม
<laughs> ยกมือช้าไปเนาะ
ไฟมันมันเป็นสีครับ ไฟมันบอกค่อยสว่างไฟนะ ไฟมันอ่อนลืมเนี่ย
อืม
มันตั้งที่มันมันมันแกมัน ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดนะครับเนาะ
ครับผม
อย่างมะม่วง
โอ้โหไหนบอกว่าไม่จริงอ่ะ เอามาหน่อยเดียว ไปถึงครึ่งเอง หน่อยเดียวต้องไปเอามามามาเหยาะใส่เอง
ก็ผมมาดูการทำงานเล็กๆน้อยๆ ที่ลานของช่างพยุงนะครับคนตำบล คนหมู่บ้านแพะตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็เป็นอีกบานหนึ่งนะครับ ที่จะมาไว้ด้านหลังบ้าน ทำการตัดข้างบนออกให้สั้นลงแล้วก็เสริมข้างๆ เพราะว่าจะเป็นบานพับ ด้านตรงห้องครัวของบ้านผมนะ ก็วัดวัดขอบในให้พอดีแล้วก็มาบอกช่างว่ามันจะต้องเอาไปใส่ก็จะต้องลดลงนิดนึง ต่อเล็กนะครับให้มันยาวได้นะแล้วก็ เดี๋ยวเจาะรูข้างบนสามรูด้านข้างสามรู อันนี้เป็นประตู หน้าต่างไม่ใช่นะไม่ใช่ประตูหน้าต่างด้านหลังบ้าน ตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเจาะรูนะครับไว้ใส่น็อต ด้านละสามรู